ปากอ้าปากกว้างๆเลย หนูกัดฟันเลยหนูกัดฟันเลยกัดฟันสนิทเลยนะจ๊ะ นี่เป็นเคสล่างคร่อมบนนะครับหนูกัดปลายฟันจ้ะ ถ้าคนไข้กัดปลายฟันได้แบบนี้ถือว่าเป็นเคสไม่ได้ยากมาก เพราะว่าเรา แค่เราเกี่ยวยางแป๊บเดียวเดือนสองเดือนก็หายล่างคร่อมบนแล้ว สังเกตว่าเคสไหนยากไม่ยากคือ ถ้าเราเอาปลายฟันแตะกันได้แบบนี้ไม่ยาก สังเกตว่าหมอติดเครื่องมือตรงหน้าล่างปลายฟันหน่อยเพราะว่าหมอต้องการกดฟันหน้าล่างลง คนที่เป็นลักษณะของล่างคร่อมบนอ่ะฟันหน้าล่างเขาจะงอกมาเยอะ หมอก็จะติดข้างล่างปลายฟันหน่อย
เป็นตรงที่มัน
แล้วก็ติดบริเวณฟันกรามน้อยเนี่ย ลงโคนฟันหน่อย เพราะว่าเราต้องการกดฟันหน้าล่างเยอะ เพราะว่าได้ว่าเขายิ้มมาเขาจะเห็นฟันหน้าบนเยอะขึ้น นอกจากคน เราจัดมาเยอะมากเรารู้แล้วว่ามันแก้อะไรต่อ ว่าเราเกี่ยว
เกี่ยวก่อนเกี่ยวก่อน
ฟันกรามบนนะลูกมาฟันเขี้ยวล่างนะลูก ฟันกรามบน แล้วมาฟันเขี้ยวล่างนะครับลูกกรามบนซ้ายขวามาเขี้ยวล่างอ่ะอ้าปากลูกกัดฟัน